สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้มาพ้อกับสาวน้อยในช่องสาวน้อยบ้านนา กะตอนเช้าๆ กินกาแฟแล้วล่ะบ่ เราไปกันนั่งกินกาแฟ ฝนตกพี่น้องเมื่อคืนนี่ฝนตกมาใส่หน้าผง ก็สิดำดีดอกเมื่อวานนี่ซักหู้ บ่แล้วดอกงานหนึ่ง งานใหญ่ มันซักดำผง มันก็เลยบ่แล้วเมื่อวานนี่ก็สิไปดำแล้วอยู่ดอก มื้อนี้ก็มื้อหวยออก มื้อนี้มื้อหวยออกกะขอให้ทุกคน โชคดีแล้วจ้า แล้วจังใดก็มาลุ้นกัน หลังหวยออกเพื่อสิถูก สาวน้อยก็ซื้อลอตเตอรี่อยู่สองใบว่าได้ซื้อหลายดอกงวดนี้ งวดว่าหันซื้อ เจ็ดแปดใบบ่ไกลเลย มักอยู่มัก เลขสองตัวมักเก้าแปดกับแปดศูนย์ผู้ใดมักก็ซื้อตามเด้อจ้ะ ขอให้ทุกคนโชคดีมันมานะจ้ะมื้อแลงเด้อ แล้วมาพ้อกันใหม่หลังหวยออกจ้า สวัสดีจ้า